อันยองอาเซโยพบกับเซนแนซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่ง map สร้างสะพานจำลอง ซึ่งไม่เหมือน map ที่เราเล่นแบบตัดต้นไม้นะแบบเอามาแบบมาทำเป็นสะพาน คนละ map นะ แบบนี้เหมาะกับนาจามากกว่า ก็คือเราได้นอกรอบมาแล้วนะไอ โซนฝั่งนู้นอะ เราเล่นแล้วเราผ่านมาโซนฝั่งนี้แล้ว วันนี้พี่โป่งวงหินเหล็กไฟ เพื่อแต่ผมมานึกว่าพี่โป่ง เพื่อน นึกว่าพี่โป่งวงหินเหล็กไฟ เราก็ดูก่อนว่าไอ้ที่เราเดี๋ยวนะ โอเค เราน่าจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงตู้นี้ได้ อ้าวตัวเดิม
ถ้าวันนี้กระหม่อมฉันไม่มาพิสูจน์ด้วยตนเอง มันก็คงเป็นปริศนาคาใจของฉันไปจนวันตาย ยังไงวันนี้เราต้องรู้ให้ได้ ว่าแท้ที่จริงแล้วอัญเชิญผู้ยิ่งใหญ่ เป็นหญิง หรือว่าเป็นชายกันแน่ พอได้จังหวะ
เราก็แบบทุบไปเรื่อยๆทุบไปเรื่อยๆ
ชายพระเจ้าค่ะ
โถน้องพี่ ในเมื่อเจ้าก็เห็นอยู่ ว่าพี่อัญเชิญก็แต่งตัวเป็นชายอย่างเจ้า แล้วเจ้ายังสงสัยอะไรตัวพี่อีกล่ะฮะ
เสด็จพี่ ใช่ เสด็จพี่น่ะเป็นชาย แต่มันก็แค่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ปกปิดร่างกายเสด็จพี่อยู่ เสด็จพี่น่ะหลอกใครน่ะหลอกได้ แต่ไม่สามารถจะหลอกใจตนเองได้
เดี๋ยว นี่คือเราปิดสัตว์เลี้ยงไปใช่ไหม
พี่ไม่พูด วันหน้ากระหม่อมฉันก็ต้องรู้อยู่ดี บอกมาเถอะ ว่าแท้ที่
อันนี้คือเราปิดเองนี่ไปใช่ไหม
ก็ได้ ในเมื่อน้องอยากจะรู้ความจริง ทำไมพี่อัญเชิญ จะบอกกับเจ้าไม่ได้ล่ะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
โอเค
รู้สึกข้องใจอยู่ไม่หาย
เราแบบ
อะไรพระเจ้า
โอ้
มาได้คำตอบกัน
ก็
พอจะบอกพี่ได้ไหม ว่าความจริงแล้วใครกันแน่ ที่เป็นคนทำร้ายเสด็จพ่อตอบพี่ได้หรือเปล่า
ได้ ก็หม่อมฉันรู้
เจ้ารู้
ฆาตกรที่สังหารพระบิดาสัญชัยก็หม่อมฉันรู้ดี
เจ้ารู้อย่างนั้นเหรอพี่ชิน ตอบพี่มาสิ ว่ามันเป็นใครกัน
ในสิ่งที่ทุกคนคิด ว่าไอ้หลวงชาติ คือฆาตกรที่สังหารพระบิดาสัญชัย <laughs> ไม่ใช่ ไอ้หลวงชาติน่ะมันแค่แพ้รับบาป
ไม่ใช่หลวงชาติ แล้วมันพวกนั้นเป็นใคร มันเป็นใครกัน
เอ้า พี่โป่งวงหินเหล็กไฟไปไหนนั่นน่ะ
กูเป็นคนฆ่าพ่อไง
เอ้า ในแบบเลยแต่เรา what the
ไอ้พี่ชิน น้องชั่ว
เพื่อแบบใส่ผมมาเหมือนแบบพี่โป่งวงหินเหล็กไฟเลยโอ้ my god แบบนี้เหมาะกับนาจาเพราะว่านาจาเหมือนแบบ เป็นเทพยังไงก็ไม่รู้เราก็ แบบ ไหนที่เหมาะกับ ตัวที่เรามีแล้วก็แบบหาแมปผีก็น้องหมาถ้าเป็นแบบ พวกแบบฟาร์มแบบวิ่งอ่ะ เหมาะกับ ตัวละครที่มันมีปีก เราจะแบ่งแบบนี้ว่า แบบทำลายแบบเนี้ยเหมาะกับนาจา แบบ map ผีอ่ะเหมาะกับ หมาเหมาะกับตัวหมา แล้วก็ แบบ แนวฟาร์มแบบวิ่งอ่ะ
จงละ ยอมน้องเถิดนะ
แนวฟาร์มแบบวิ่งอ่ะ เหมาะกับไอตัวที่มันมีปีก
ขาดคงต้องความ
มึงทำแบบนี้ทำไม
อยากเป็นรองหวังคง
ขออภัยกับ เสียงด้วยนะคะ
ผู้นำ
ก็ดีในเมื่อความจริงมันเปิดเผยแล้วกูอัญเชิญคนนี้เป็นคนเปิดเผยความชั่วของมึงเอง
ไม่มีเวลาที่จะเปิดเผยความชั่วของหลวงอัญเชิญเพราะว่าในตอนนี้ วิญญาณของพระบิดา มารอรับมึงอยู่
แล้วสิ
และแล้ว ก็ต้องล่าถอย เจ้า ที่พยายามติดตาม ด้วยเอา ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าขุนเชียงพร้อมด้วยราชัน
ได้
ใกล้ถึงเมืองแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล
เอา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับยังมีตอนสนุกสนุก ให้พี่น้องได้ชมอีกเยอะ ระหว่างทาง ราชบุตร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ย ยังไงอะ
ช่วย
คุณเชียงทำอะไร
ช่วย
ผมไม่ ออกแรงขึ้นเยอะเลยเชียว ทำไงดีอะคุณเชียงเอาไงต่อ
เร็วๆนะกูไม่รู้สึกอะไรเลยว่ะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกแล้วเนี่ย นอนตรงไหนได้บ้างข้างบนเป็นไง
นี่ไงขอนไม้เนี่ย
แล้ว ขอนไม้เหรอ โอ้โห
เร็วๆขึ้นมาเร็วๆอุ้มมา
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูยกลงไปให้เดี๋ยวกูยกลงไปให้นอนข้างล่างนะ
ข้างล่างเดี๋ยวไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนั้นเลย
เออมึงเอามานอนตรงนี้ดีกว่า
ยังไงเนี่ย
รวบสองขาเลย เฮ้ยหัวห้อยไปแล้ว
คุณเชียง
เดี๋ยว ก่อนนะ ว่ามาผิดที่
เลย อุ้มสิอุ้ม
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเอาไง
รวบขาที่มึงเอาขามา
อ๋อนี่เหรอ
เอ อ อันนะ ลุกดิไม่ไหว ปล่อยแม่งนอนตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว โอ้โห นี่เขาเล่นแบบปล่อยตัวปล่อยใจจริงๆนะ เดี๋ยวนะ
เอออุ้มงั้นนะอุ้มงั้นนะ ตาเลย เออ นี่แหละนี่แหละ หนูลุกไปโรงเรียนแล้วลุกไป
คุณเชียร์ไม่ช่วยเลย
ฮะกูก็ช่วยลุ้น
ไม่ช่วยเลย
อุ๊ย ใส่เสื้อคู่ซะด้วย
เอาเพิ่งรู้สึกตัวนี่ เดี๋ยวทุบเลย ไม่จับให้เข้าที่เข้าล็อก ฮะ
ไม่ช่วยเลย
กูช่วยแล้วแต่กูเหนื่อยอยู่ไง
แล้วไปวิ่งหนีใครมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ดีๆก็ เป็นลุงโถพ่อหนุ่มไหม เดี๋ยวนะ แต่แต่งตัวดูท่าทางจะ อาจจะเป็นคนรวยนะเนี่ย
มีตังค์มีตังค์
แล้วไปตีไปฟันจากใครเข้ามาเนี่ยวิ่งไปล่วงอยู่นั่นเลยน่ะ
นั่น
พนม คุณเชียง
ฮะ
เห็นคนที่เราช่วยไว้ไหม แล้วแต่งตัวผู้ชายใช่ไหม
เออ
แต่ทำไม ฉันรู้สึกว่า ไม่ใช่ผู้ชายวะ
แต่กูรู้สึกว่าเขาน่ะเป็นผู้ชาย
กูว่าเป็นผู้หญิงวะ
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้หญิงไม่ใส่นาฬิการุ่นนี้หรอก
แกจะบ้าเหรอ นาฬิกาที่ไหนเล่ากำไรเท้า
ว่าหาหน้าปัดไม่เจอ
ผู้หญิงว่ะ
ชาย
เพราะมันรู้สึกจริงนะเนี่ย
กูก็รู้สึกว่าผู้ชาย
จะเป็นผู้ชายได้ยังไงไม่เห็นเนี่ยนะฮะ
ทำไม
อ่ะ ดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ผู้ชายอะไรไว้เล็บเจลด้วย เนี่ย
เขาก็รักษาเล็บตัวเองไง
นายเนี่ยไว้เล็บมีเหรอ
มีที่ผู้ชายทาเล็บเนี่ยผู้ชายทรงฮิป
อะไร ฮิปปี้
ปี้
ไม่เอาทรงนี้มาจากไหน
น่ะ
จริงเหรอเป็นพวกผู้ชายอินดี้
อินดี้อินดี้
จริงเหรอ แต่ไม่เคยเห็นว่าสงสัย เรามัน โบราณไง แต่ว่ายังไงก็เป็นผู้หญิงคุณเชียง
นะ
ฮะ
อะไรนะ
ยังไงผู้หญิง
ผู้ชาย ผู้ชาย
เดี๋ยวไปรับ และสลบอยู่จะลุกไปรับรางวัลยังไงเนี่ย ซ้ายมือซ้ายมือ
ลุกครับ
ซ้ายมือ สลบยังไงเดินไปรับรางวัลได้ด้วย
ครับ โอ้โหขอบคุณครับ จัดไฟเป็นอะไรอ่ะ ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสามอนะครับ พี่นกเอี้ยงนะครับ
นกเอี้ยงนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ส่งชื่อนะคะ
คุณเชียง ยังไงก็ผู้หญิงว่าเพื่อน
ผู้ชาย
มาดูใกล้ๆเนี่ยมาเดี๋ยวพิสูจน์ให้เห็นเลย
เดี๋ยวกูไปดูใกล้ๆแต่ช้าหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย
มะพร้าวไปแล้ว